อันนี้เอามือลง สำรวมสำรวมสติอยู่เฉพาะหน้าอันนี้เอามือลงซะหนึ่งเอามือลง เอามือลงเดี๋ยวจะเมื่อยมือวางมือที่หน้าตักเจ้าของเนี่ย อ่า อาจจะมีพระมาเคยสอนมาอบรมเลยเนาะ แต่ว่านี่จะเป็นวิธีปฏิบัติแล้วมันได้ผลเร็วทำให้พวกเราได้ผลเร็วที่นี่เราก็จะได้ฉลาดมีความคิดความอ่านที่ฉลาดขึ้นคือรู้เท่าทันอาการของความนึกคิดปรุงแต่ง ให้ถ้าเราทำความความความเข้าใจว่าความนึกคิดปรุงแต่งที่เราได้สัมผัสกันน่ะมันเป็นความ นึกคิดปรุงแต่งของคนอื่นด้วยของเราด้วย มันเป็นกรรมเกี่ยวเนื่องกันที่เราจะหยิบยกขึ้นมาใช้งานในเรื่องเดียวกันสัญญาเดียวกัน คือเรื่องเดียวกันที่เราเคยผ่านมาสัญญากับหมายถึงความจำสิ่งที่เราจดจำเอาไว้น่ะ ที่ผ่านมาแล้วน่ะแล้วบังเอิญเราคิดได้นะเกิดขึ้น แล้วเรามาคิดปฏิปต่อนั่นแหละถ้าเราคิดปฏิปต่อมันก็ทำให้เราฟุ้งซ่านอันไหนที่มันเป็นประโยชน์เราก็คิด อันไหนที่มันไม่เป็นประโยชน์เราก็วางไปนะส่วนความนึกคิดปรุงแต่งที่มันฟุ้งขึ้นที่มันฟูตัวขึ้น อะไรเขาเรียกว่าสังขารสังขารก็แทรกเข้ามาสู่จิตเรา จิตของเราเนี่ยเป็นความรู้สึกความรู้สึกอยู่ที่ไหนจิตอยู่ที่นั่น แล้วจิตของเราจะเป็นสภาพจิตที่รับรู้ รับรู้ความทุกข์รับรู้เรื่องความ ความยึดสิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่นนั่นเองยึดเป็นตัวเป็นตนของเราไอ้ตัวตนของเราที่อาศัยอยู่เป็นของไม่เที่ยงเราไม่ควรไปยึดมั่นถือมั่นสักแต่ว่าอาศัย สักแต่ว่าใช้สอยไปสักวันหนึ่งเราก็ต้องตาย สาเหตุนะ นี่เราก็ต้องทำใจของเราไว้ก่อนว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เราก็อบรมของเราไว้นี่แหละอบรมเตือนตัวเองเอาไว้นะนะ ทีนี้พวกเรานึกถึงลิ้นปี่นี่ตรงนี้ลิ้นปี่เอามือคลำจากท้องขึ้นมาแล้วมาชนกระดูกระหว่างร่องกลางอกเนี่ย เอามือคลำจากท้องขึ้นมาแล้วมาชนกระดูกกึกน่ะลิ้นปี่ นี่แหละเราก็คิดถึงนั่นแหละคิดถึงลิ้นปี่เป็นอารมณ์เอาลิ้นปี่เป็นเครื่องระลึกเอาลิ้นปี่เป็นเครื่องคิดถึงนะ แทนคำบริกรรม คิดจดจ่อประคองที่ลิ้นปี่มีคนบรรลุธรรมแล้วนึกจดจ่อประคับประคองลิ้นปี่นั่นแหละเพื่อให้จิตเข้ามาสงบทีนี้เราก็เพ่งคิดจี้คิดเพ่งเข้าไปที่ลิ้นปี่ คิดจดจ่อประคองเพ่งเข้าไปที่ลิ้นปี่
เข้าวินนั่งดี ๆ ค่ะ
นั่นเป็นสูตรบรรลุเร็วจอประคองจี้เข้าไปแล้วก็บีบประคองด้วยกระบีบให้เล็กเท่ากับปลายเข็มเนี่ย เพื่อไอ้ไอ้ไอ้ความยึดมั่นถือมั่นในจิตในใจของเราเนี่ยมันแตกออกจากจิตใจของเราแล้วจิตใจของเราก็จะมีความอิสระจะคิดอะไรอ่านอะไรมันก็คล่องตัวนะนะความหมายก็คือจะฉลาดในเรื่องความนึกคิดปรุงแต่งขึ้นกว่าเก่ากว่าเดิม เพราะว่าเราไม่ยึดติดอารมณ์มันก็ฉลาดเลยเพราะเราติดอารมณ์มันก็กลายเป็นความโง่ มันกลายเป็นความที่ว่าคิดอะไรไม่ออกแต่ว่าอันนี้ก็วิบากกรรมแต่ละคนเด้อ ทีนี้เราก็จะเป็นคนดีเพราะว่าจิตของเราได้รับความสุขความสงบดีแล้วทีนี้จิตของเราเป็นกุศลเมื่อจิตของเราเป็นกุศลมันก็เป็นสัมมาทิฏฐิเป็นสัมมาแห่งความนึกคิดปรุงแต่ง เข้าใจว่าอันไหนเป็นอกุศลอันไหนเป็นกุศลไงอันไหนเป็นอกุศลก็เป็นบาปไงทำให้เราเนี่ยทุกข์ร้อนในภายหลังไหนที่เป็นกุศลก็ทำให้เราเนี่ยสบายใจนั่นเอง อะไรคิดไปเรื่อยๆคิดจดจ่อถึงลิ้นปี่นะตรงนี้ คิดจดจ่อพระประคองแล้วก็เพ่งเข้าไปที่ลิ้นปี่เนี่ย จี้นึกคิดนึกจี้ไปไปที่ลิ้นปี่แล้วก็ประคองบีบเข้ามานะบีบให้เล็กเท่ากับปลายเข็มนะเพ่งแล้วก็บีบพร้อมกับบีบ เพ่งเข้าไปแล้วก็พร้อมกับบีบนั่นแหละไวอยู่ดอก พุ่งพุ่งเลยทีนี้พอจิตของเราเนี่ยผ่านแล้วมันจะโล่งพอเราไปคิดเพ่งใหม่มันจะโล่งบางทีถ้าเราส่งจิตออกไปนอกนอกจากสถานที่ตรงนี้เราก็จะเห็นจิตของเราลอยเด่นตามไอ้สถานที่ตรงนี้ขาวๆดวงเป็นดวงขาวๆนวลๆดอกขาวใสสะอาดลอยเด่นนะถ้าเราคิดออกไปข้างนอกเวลาช่วงที่เราเพ่งอยู่มันจะเป็นนิมิตธรรมชาติเหล่านี้แหละ นั่นคือจิตมันว่างมันว่างด้วยอารมณ์ของมันว่างโดยธรรมชาติของจิตเองมันแปลสภาพเป็นจิตรับรู้จิตว่างตัวนี้แหละตัวเขาว่าจิตแปลสภาพเป็นนิพพานคือจิตว่าง นี่ว่าหลังจากเราตายไปแล้วเราก็ว่างหมดทุกสิ่งทุกอย่างเราไม่ยึดมั่นถือมั่นจิตของเราก็จะหมุนขึ้นสู่นิพพานเองโดยธรรมชาติ หมายถึงจิตตัวรู้นะตัวรับรู้นะ เวลาเราคิดไปไหนตัวความรู้สึกมันก็จะไปตามความคิดของเราเนี่ย แต่หลังจากที่เราปฏิบัติแล้วมันจะนิ่งเลยนี่รู้สึกนิ่ง จากที่เราเคยเป็นเด็กดื้อเป็นเด็กนั่นก็จิตก็เริ่มมีความเมตตากรุณาขึ้นอย่างนี้ ทีนี้เราจะไปบอกบอกบิดามารดาของเราก็ได้เด้อ ให้ไปดูทางทางช่องทาง YouTube TikTok ก็ได้ชื่อพระชานุชอช้างสลานอหนูสระอุ เท่านั้นแหละพิมพ์พิมพ์เข้าไปหาทางทาง YouTube ทาง TikTok ก็ไปศึกให้พ่อแม่ไปศึกษาปฏิบัติต่อ ทีนี้เราก็จะรู้สึกว่าโล่งทีนี้ตรงลิ้นปี่เราจะมองไม่เห็นนะทีนี้ หลังจากที่จิตเราผ่านแล้วไอ้ตรงลิ้นปี่ก็จะเป็นช่องว่างแสดงว่าจิตของเราเนี่ยผ่าน จิตของเราไม่มีเชื้อความหลงไม่มีเชื้อความยึดแล้วนะ เป็นจิตที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นมันเหมือนว่ารู้อะไรมันก็จะปล่อยผ่านไปรู้อะไรก็ปล่อยผ่านไปอย่างเงี้ยจิตของเราจะเป็นลักษณะนี้ พอถ้าเราทำความเข้าใจนะ ทีนี้จิตของเราก็จะเป็นสัมมาสัมมาทิฏฐิก็เป็นมรรคแปดในตัว หลังจากจิตสงบแล้วเราก็จะดำเนินดำเนินทางมรรคก็คือดำเนินในฝ่ายกุศลนั่นเอง ง่ายจะตายไหมง่ายไหมเบาไหมรู้สึกเบาไหม เบาเนี่ยโล่งไหม ถ้าเรามาทรงที่หัวเนี่ยเรามาทรงที่หัวเนี่ยหัวเราก็โล่งนะตรงเนี้ยหัวเราตรงนี้ก็จะเป็นช่องโล่ง อ่าถ้าเราบรรลุธรรมแล้วนะ อันนี้หมายถึงบรรลุธรรมแล้วก็ รอแต่ว่า เราร่างกายเราแตกดับเราก็ไปนิพพานตอนนั้นแต่ตอนเรายังมีชีวิตอยู่เราก็หยิบยกขึ้นมาใช้สอย เรื่องความทุกข์ความหลงความอะไรเนี่ยเราก็หยิบยกขึ้นมาใช้สอยให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองเกี่ยวกับการงานเกี่ยวกับการบริหารร่างกายสติปัญญาตนเองไง ให้ตนเองตื่นตัวนะ พอเราใช้สอยแล้วก็วางไปวางไปเวทนาก็ถูกตัดขาดพอเวทนาถูกตัดขาดก็หมายถึงจิตมันอยู่ปัจจุบันเพราะว่าจิตไม่ปรุงแต่งเพิ่ม จิตมันเป็นจิตอยู่ปัจจุบันแล้วอะไรก็ง่ายดอกหลังจากนี้ไปแล้วเนี่ย ให้เวลาพ่อแม่เราบอกสอนเราแล้วก็เชื่อฟังง่ายขึ้นเพราะเรากลัวบาปไงกลัวอกุศลถ้าเราไปเถียงพ่อแม่ก็จะเป็นบาป แต่เราก็พยายามอย่าให้พ่อแม่ด่าเราด้วยเด้อเราก็พยายามอย่าพยายามทำผิด ถ้าพ่อแม่ไม่ได้ปฏิบัติธรรมพ่อแม่ของเราก็เลยจะกลายเป็นบาปหนัก จะ <laughs> จะเป็นจะเป็นตกนรกไม่รู้ตัวว่าไปด่าลูก อันนี้เราก็ไปบอกด้วยเด้อแต่เราก็จะไปดื้อ อันไหนที่พอฟังเราก็ฟังอันไหนพอทำตามได้เราก็ทำตามนั่นแหละอย่าไปขัดใจพ่อแม่บิดามารดา ถ้าเราขัดใจแล้วว่าไปอ่า ดื้อรั้นเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ย เป็นคนที่ว่ามีไอ้ ไอ้ เขาเรียกอะไรทิฏฐิทิฏฐิมานะกลายเป็นคนเห็นความเห็นผิดมันจะกลายเป็นบาปแก่เราด้วยแต่บาปแก่เรานั้นไม่มีปัญหาอะไรแล้วเนื่องจากจิตของเราไม่มีเชื้อความหลงแล้ว <coughs> ถ้าจิตของเราหมดเชื้อความหลงแล้วมันก็หมดปัญหาไปนะ แต่ทีนี้เราก็ไปห่วงบิดามารดาแหละ ก็พยายามที่ไปให้พ่อแม่หรือว่าปู่ย่าตายายของเราเนี่ยปฏิบัติด้วยเพราะว่าอาศัยแค่เพ่งที่ลิ้นปี่แป๊บเดียวก็บรรลุธรรม อย่างเช่นคนไหนเราเพ่งไม่เป็นไหมล่ะเพ่งที่ลิ้นปี่ไม่เป็นเราก็นึกขึ้นไปตรงผ่านกลางหัวขึ้นไปตรงสูงไปเรื่อยๆนั่น หรือตั้งความรู้สึกไปเหนือหัวเราก็นึกขึ้นไปเรื่อยๆสูงไปเรื่อยๆคนไหนที่เพ่งไม่เป็นนะ ไปจนสุดนะไปจนสุดจนมันโล่งจนมันไม่มีอะไรเกาะติดจิตใจเลยนะ จนไอ้เชื้อความหลงนี่เป็นจุดสีดำเกาะติดจิตใจมันหายไปจากจิตนั่นนะ ช่วงที่เรานึกขึ้นไปเราก็จะค่อยสังเกตไปก็ยังไม่เห็นดอกใหม่ๆ แต่ถ้าเราทำไปเราส่งเช่นว่าเรานึกส่งจิตไปด้านหน้าเนี่ยไปด้านหน้าเราเราจะเห็นเห็นเชื้อกิเลสคอยติดตามดึงดูดจิต ถ้าจิตที่บริสุทธิ์แล้วเราก็จะไม่เห็นก็จะเป็นแต่จิตขาวใสสะอาดบริสุทธิ์ นี่เป็นลักษณะนี้แหละ นี่ก็ไม่มีอะไรละหมดแล้ว พอเราเดี๋ยวจะถามเป็นโล่งก็นี่โล่งเนาะนี่โล่งไหมโล่งยังคนเนี่ย ลองนึกถึงลิ้นปี่ดูดิ คิดถึงลิ้นปี่ดิ จอดิอ่าโล่งเอาทางหลังเนี่ยเป็นยังไงเอาโล่งไหม หันกล้องไปเด้หันกล้องไปตรงนู้น โล่งไหมก็นั่นรู้สึกโล่งไหม แต่ลองคิดถึงลิ้นปี่ดูเนี่ยลองคิดถึงลิ้นปี่ดูดิ อ่าจ่อไว้คิดจะจ่อไว้เอายังยังเหลืออย่าเอาคิดไปเพ่งไปเพ่งเพ่งจี้เข้าไปดิเนี่ยยังเหลืออยู่ อ่าผ่านแล้วนะจิตแตกแล้ว ทีนี้ลองเพ่งดิมันจะจะแตกไหมกิเลสจะแตกจะจิตไหมลองเพ่งไหมเพ่งกับเรานั่นแหละเสื้อสีชมพูนั่นแหละเราเพ่งไหม อ่าแตกอ่าแตกกิเลสแตกจากจิตแหละ ทีนี้คนนู้นล่ะลองโล่งไหมลองคิดถึงลิ้นปี่ดู คิดถึงลิ้นปี่ตรงนี้หนู อ่าจอไปลิ้นปี่นะเป็นยังไง ติดตรงไหนบ้าง ติดสติหรือเปล่า อ่ายังมีเชื้อกิเลสอยู่เอาเพ่งเพ่งเพ่งจี้ดิ อ่ายังมีเชื้อกิเลสอยู่เอาเพ่งเพ่งจี้เข้าไปที่ลิ้นปี่ เนี่ยตรงนี้แหละตรงลิ้นปี่กระดูกลื่นๆตรงเนี้ยใต้ซี่โครงเราคลำจากท้องขึ้นมาเนี่ย อ่าอ่าอ่าเกือบผ่านแล้วว่าว่าเราผ่านแล้วหลุดแล้วดีดแล้ว จิตดีดมันออกพนุษเหรอเป็นยังไงโล่งยัง มองเห็นลิ้นปี่ไหม ฮะ ถ้าลิ้นปี่มีอยู่นั่นแสดงว่าจิตยังไม่ผ่านเด้อแต่ว่าลิ้นปี่หายไปเราพอเรานึกถึงแล้วมันจะเป็นช่องว่างอยู่ มันจะไม่เห็นลิ้นปี่เหมือนแต่ก่อนแต่อีกสิบกว่าวันจะกลับมาเห็นลิ้นปี่เหมือนเดิม อ่าตอนนี้ก็ผ่านแล้วแต่อาจจะไม่เข้าใจตรงนู้นล่ะคนสุดท้ายนั่นอาจจะคิดถึงลิ้นปี่ดิ อ่าจดจ่อว่าพอร้อนปี อ่าผ่านผ่านเหมือนกันผ่านหลายคนอ่ะพอแค่นี้แหละเนาะเดี๋ยวนั่นก็ถ้ายังสงสัยก็ทำต่อก็ได้ไม่เป็นไร แต่ถ้ามันทำไปแล้วจิตเราฟุ้งซ่านเราก็ไม่ต้องไปทำเราก็สำรวมรักษาจิตไป เพื่อให้จิตของเราเกิดเอ่อเกิดปีติเกิดปีติสุขเย็นพอร้อนถึงลิ้นปี่ปั๊บเนี่ย ไอ้ความรู้สึกจะมาสงบใต้ลิ้นปี่ทีนี้เราจะเกิดปีติสุขเย็น มีปีติล้นสุขกับสุขล้นนั่นแล้วก็เย็นจิตเย็นใจนั่นแหละ เราถึงให้ให้คิดถึงบ่อยๆให้ถึงคิดถึงลิ้นปี่บ่อยๆ เพื่อให้จิตเข้ามาสงบนั่นเอง นี่เราสุดที่เราจะไปบอกบิดามารดาเราก็ให้แกนึกถึงลิ้นปี่แล้วก็จี้นึกจี้บีบให้เล็กเท่ากับปลายเข็มเนี่ยที่ลิ้นปี่นั่นแหละไม่ต้องไปจุดอื่น นี่คนไหนเพ่งที่ลิ้นปี่ไม่เป็นเราก็ให้นึกขึ้นไปตรงๆหรือตั้งความรู้สึกเหนือหัวเราระหว่างหนึ่งฝ่ามือเนี่ย ตั้งความรู้สึกไปเหนือหัวเราก็นึกขึ้นไปตรงส่งความรู้สึกไปตรงจนกว่าจะรู้ว่าจิตของเราเนี่ยโล่งเบาสบายนะ คือจิตไม่มีเชื้อความหลงนั่นแหละ อ้าวมาใหม่มาใหม่คิดถึงลิ้นปี่เด้อหนูเนี่ยนิ้วลิ้นปี่ตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเรามือคลำดู อ่าคิดถึงลิ้นปี่ นึกถึงคิดถึงลิ้นปี่แหละ เพราะฉะนั้นกระดูกเขาเราเลื่อนดอกไหนคนไหนที่รู้ไปบอกแกดูไปบอกดูหนูไอ้นายไปบอกดู อ่ากระถูกเนี่ยถูกเหมือนกันถูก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 อยู่พุ่งพุ่งแหละ ถ้าเราคิดถึงลิ้นปี่เราเพ่งเด้อเพ่ง จดจ่อ จดจ่อเพ่งที่ลิ้นปี่เอาผ่านแล้ว ผ่านแล้วจิตผ่านแล้วจิตดีดออกมาแล้วผ่านแล้ว อ่าผ่านแล้วเป็นทวารมโนทะลุแล้ว อ่าแค่นี้แหละหมด